สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ3เคล็ดลับเลือกนมเปรี้ยวให้ดีต่อสุขภาพนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับนมเปรี้ยวเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนชื่นชอบนะครับมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานซึ่งหลายคนที่ดื่มนมเปรี้ยวอาจจะดื่มเพราะความเคยชินหรือว่าดื่มเพื่อความอร่อยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วนมเปรี้ยวมีประโยชน์ต่อร่างกายประโยชน์ต่อสุขภาพของเราเนี่ยหลากหลายด้านเลยครับทั้งระบบภูมิคุ้มกันและก็ระบบทางเดินอาหารนะครับแต่เราต้องเลือกให้เป็นครับดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการเลือกนมเปรี้ยวให้ดีต่อสุขภาพเพื่อเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 เลือกนมเปรี้ยวที่มีโพรไบโอติกนะครับโพรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่ได้รับการคัดเลือกแล้วว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับการรับประทานโพรไบโอติกในปริมาณที่เหมาะสมครับจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงครับและก็ยังช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วก็ลำไส้แปรปรวนได้เป็นอย่างดีครับโพรไบโอติกไม่ได้อยู่ในนมเปรี้ยวทุกชนิดนะครับดังนั้นก่อนซื้อควรดูฉลากข้างผลิตภัณฑ์ครับว่ามีโพรไบโอติกหรือเปล่าแนะนำเลยครับควรดื่มนมเปรี้ยวที่มีโพรไบโอติกก็จะช่วยเสริมร่างกายให้แข็งแรงครับข้อที่ 2 เลือกนมเปรี้ยวที่มีน้ำตาลน้อยนะครับใครที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่าเป็นโรคเบาหวานอยู่ข้อนี้ต้องระวังเลยนะครับหากดื่มนมเปรี้ยวที่มีปริมาณน้ำตาลสูงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้อ้วนแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงได้เลยทีเดียวครับดังนั้นเวลาดื่มนมเปรี้ยวควรดูปริมาณน้ำตาลในนมเปรี้ยวนั้นด้วยนะครับว่ามีปริมาณน้ำตาลน้อยหรือว่ามีปริมาณน้ำตาลมากครับแนะนำครับให้เลือกนมเปรี้ยวที่มีปริมาณน้ำตาลน้อยๆนะครับก็จะดีต่อสุขภาพครับข้อที่ 3 เลือกนมเปรี้ยวที่มีไขมันต่ำครับร่างกายของคนเราสามารถรับไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอลได้ในปริมาณที่จำกัดนะครับหรือว่าควรได้รับในปริมาณที่น้อยที่สุดครับเพราะว่าถ้าเราทานไขมันเข้าไปมากๆติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะครับก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆครับทั้งโรคอ้วนนะครับโรคเบาหวานและก็โรคหัวใจได้ครับเพราะฉะนั้นควรเลือกนมเปรี้ยวที่มีไขมันต่ำหรือว่าปราศจากไขมันนะครับก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าโดยเฉพาะคนที่ดื่มนมเปรี้ยวเป็นประจำครับสรุปง่ายๆครับสำหรับ 3 เคล็ดลับครับในการเลือกนมเปรี้ยวให้ดีต่อสุขภาพคือควรเลือกนมเปรี้ยวที่มีโพรไบโอติกครับมีน้ำตาลน้อยๆแล้วก็ควรมีไขมันต่ำหรือว่าปราศจากไขมันก็จะดีต่อสุขภาพของเราช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงครับ หมอหมีเลยจะมาแนะนำนมเปรี้ยวดีไลท์โพรไบโอติกสูตรน้ำตาลน้อย 0.1% ขวดนี้เลยครับเพราะว่าเป็นนมเปรี้ยวที่มีครบทั้ง 3 คุณสมบัติที่หมอหมีได้กล่าวไปเลยครับ นมเปรี้ยวดีไลท์โพรไบโอติกสูตรน้ำตาลน้อย 0.1% มีอีมูลัสเป็นโพรไบโอติกช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและช่วยปรับสมดุลลำไส้ทำให้ทางเดินอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและมีน้ำตาลน้อยมากแทบไม่เติมน้ำตาลเลยครับมีเพียงน้ำตาลในน้ำนมโคสดเท่านั้นหวานจากหญ้าหวานธรรมชาติจึงดีต่อสุขภาพครับเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการลดน้ำหนักครับที่สำคัญมีไขมัน 0% ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับจึงช่วยลดการสะสมไขมันในเส้นเลือดได้ครับนอกจากนี้ยังมีวิตามิน B2 ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตและแคลเซียมช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงครับปกติหมอหมีก็จะดื่มเป็นประจำนะครับเพราะว่าน้ำตาลน้อยมากๆดื่มแล้วไม่อ้วนครับที่สำคัญคือรสชาติดีครับ เปรี้ยวหวานกำลังดีอร่อยเลยครับและอีกอย่างครับนมเปรี้ยวดีไลท์โพรไบโอติกสูตรน้ำตาลน้อย 0.1% ได้รับเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นผ่านเกณฑ์การพิจารณาของอย.แล้วว่ามีปริมาณสารอาหารที่เหมาะสมต่อร่างกายนะครับดังนั้นมั่นใจได้ว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนครับนอกจากนี้นมเปรี้ยวดีไลท์ยังมีอีก3สูตรครับคือสูตร original อร่อยกลมกล่อมสูตรน้ำตาลน้อยลดน้ำตาลลง 40% จากสูตรปกติและสูตร KCI Plus Fiber เติมไฟเบอร์ที่เป็นพรีไบโอติกอาหารของจุลินทรีย์โพรไบโอติกส่งผลดีต่อร่างกายโดยทุกสูตรมีอีมูลัสโพรไบโอติกที่ดีต่อสุขภาพครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือสั่งจากหนุ่มสาวดีไลท์ใกล้บ้านคุณครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากการดื่มนมเปรี้ยวแล้วเราควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรงครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย